ลูกเจ้าหยกจูเนียร์นะครับ
ตัวแม่นี่ได้ตัวแม่
ครับผม ตอนนี้เพื่อนอายุได้จักปีแล้วครับตัวนี้
อายุ ปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือน อืม
สูงประมาณร้อยสามสิบ
เพิ่ง ครับ
สามละ
ว่าตัวนี้พ่อชีเก็บไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาครับตัวนี้
ครับว่าเจียวไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนนะถ้ามีผู้อยากได้ก็ ถือใจก็สิปล่อยคือเก่าแหละ
อืมครับผม พี่น้องครับท่าน สนใจมาเยี่ยมชมคอกพ่อบุญหลายนะครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุภูสุคนครับวันนี้มาพบกับบ่าวเติ้ลตามฮอยวิถีอีสานนะครับ วันนี้จะพามาเบิง ควายงามครับคอกพ่อบุญหลายนะครับมื้อนั้นควายมันหลายโตมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมครับ พี่น้อง ครับพ่อมื้อนี้ เอ่อ แนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักนะครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผมพ่อบุญหลายสมบูรณ์ครับ
ครับผม
อืม บ้านสามห้าหมู่สิบห้าครับ
ครับ
เลี้ยงควายมาสี่ปีนะครับ
ครับผม
ก็เพิ่มพัฒนาน้ำเพิ่นครับ
ครับ พ่อครับ เอ่อ พ่อเลี้ยงควายมาจากปีแล้วครับ ตอนนี้
สี่ปีครับ
สี่ปี ตอนนี้ พัฒนาสายไหนนะครับ ตอนนี้
สายของปี เจ้าพายุ
ครับผม
พายุจูเนียร์
ครับ ครับมื้อนี้พ่อพามาชม
ตัวนี้ลูกยกจูเนียร์
ลูกเจ้าหยกจูเนียร์นะครับพ่อเอาขยับมานะครับ มันบ่เห็นแสงมันย้อนนะพ่อ ย้อนแสง อะไรบ่ จูงมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ตัวนี้ครับ พี่น้อง
ตัวนี้ลูก
นี่ครับ
ยกจูเนียร์
ลูกเจ้าหยกจูเนียร์นะครับ
ตัวแม่นี่ได้ตัวแม่
ครับผม ตอนนี้เพื่อนอายุได้จักปีแล้วครับตัวนี้
อายุ ปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือน อืม
สูงประมาณร้อยสามสิบ
เพิ่ง ครับ
สามละ
ว่าตัวนี้พ่อชีเก็บไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาครับตัวนี้
ครับว่าเจียวไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนนะถ้ามีผู้อยากได้ก็ ถือใจก็สิปล่อยคือเก่าแหละ
อืมครับผม พี่น้องครับท่าน สนใจมาเยี่ยมชมคอกพ่อบุญหลายนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้พ่อก็สิปล่อยคือเก่านะครับนี่ตัวนี้ แข้งขามาดีครับพี่น้อง หน้าเขาเปิดดี ความสิเป็นแม่พันธุ์ครับตัวนี้ พ่อครับตัวนี้พ่อนี่บีดขึ้นมาเองจากของนั่นบ่ครับ ตัวนี้
ครับ
อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อครับ งามหลาย ลูกเจ้าหยกจูเนียร์อายุเพิ่นจักปีครับพ่อ
ปีสามเดือน
ปีสามเดือน อืม อ๋อพี่น้องเบิ่งครับ ขออนุญาตถือกล่องนะครับพี่ อ๋อ เบิ่งขาครับพี่น้อง งามหลาย <coughs> ตอนนี้อันคนสนใจนี่พ่อสิเปิดราคาสูงปานใดนี่
ก็อยากได้สิบหนึ่งพู้นแล้ว
ครับผม
<laughs>
งามหลายครับพี่น้องสายพัฒนาเอาไปเป็น แม่บอกได้ครับตัวนี้ อืมลูกคนหลายครับ ตอนนั้นควายมันหลายฝูงตอนนี้เดี๋ยวฝูงเดียว อาพ่อพาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ลูกเจ้าพายุต่อไป
เดี๋ยวจะค่อยเบิ้งเงินบัก เอาเบี้ยงลูกเบี้ยงเบี้ยงเบี้ยง
ครับพ่อแนะนำตัวตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ลูกเจ้าพายุตัวนี้ลูกเจ้าพายุ
ครับ พ่อจูงมาทางทางขวาอีกหน่อยครับ จูงมาทางขวา นี่ครับ พี่น้อง
ไอ้ ตัวนี้ได้สองปีสามเดือนนั่นเนี่ย
ครับ แนะนำไปเลยครับ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบเลยครับ
ครับผม ลูกเจ้าพายุ
ผม ผมตั้งท้องนี่
อืมก็ตั้งท้องได้จักเดือนแล้วครับพ่อนี่
ประมาณสามเดือนแล้วท้อง มาครับใจ ไอ้ จ้าฝูงด้วยนี่
อืม ครับผม ขายไปแล้วนะครับพ่อ
ขายไปแล้ว
อื
พอดตัวนี้แล้วค่อยสิหาพ่อพันธุ์ดีๆมาใส่
ม ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ลำโตเพิ่น พ่ออัด พ่อมักตัวใดในตัวนี้ครับ มักมองใดในตัวนี้
หมักความยาว
อืม
ยาวได้แม่เนี่ยตัวนี้
ครับผม หางก็ดีนะพ่อ หน้าตาเขา
เขานี่ไปทั้งพอเลยนะคือทั้ง
เจ้าพายุ
เจ้าพายุ
อืม
เนื้อหนังก็ไปทั้งคอ
ครับพ่อ ครับ พ่อเวลาพอเลือกพ่อพันธุ์มาใส่นี่พ่อจะเลือกแบบไหนครับพ่อมักแบบไหน
เบิ่งแม่พันธุ์ของเขาเลยเขาก็ เดี๋ยว เอาเจ้าเนื้อมาลองมึงก่อน
ครับ
เจ้าเนื้อใส่ออกมาในรูปแบบใดแล้วก็เที่ยวตัว สีเอาสีสูงสูงมาใส่ป่ะเนี่ย
อืม นี่นะครับพี่น้องสายการพัฒนาครับ อยู่ที่เขาเลือกแม่พันธุ์นำเนาะพ่อ
แม่น
เบิ่งแม่พันธุ์เบิ่งพ่อพันธุ์ความสูง
แม่พันธุ์เขาทรงลูกเออเขาเบิ่งว่าแม่พันธุ์ทรงลูกดีเขาก็ต้องเบิ่งพอ
ครับ อืม
เรียกพอมาใส่
ครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นในรูปนี้ตัวนี้ก็เป็นในรูปนี้
ครับผม <coughs> นี่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ หูค้นมาครับพ่อเลยตัวนี้
ตัวนี้หมูควายมีบ่มีปัญหาควายลูกควายแม่นี่เนี่ย
ครับ
เชียงหมด
อืมครับผม พ่อเบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวนั้น
เพื่อนพื้นบ้านหรอกท่าน
ครับ
นั่นควายพื้นบ้านซื้อมาบ่มีสายพันธุ์
ครับ
สายพันธุ์พื้นบ้าน
เอามาแนะนำให้เพื่อนรู้จักนะครับเพื่อเพื่อนเอาไปเป็นแม่บอก ครับพี่น้องนี่นะครับนี่ตัวนี้ ลูกบ้านๆ ลูกบ้านๆนะครับพี่น้อง
เฮ้ย
อือฮึ
หลายแล้วล่ะ
ครับ ครับพ่อ <coughs> ตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้มันเป็นควายพื้นบ้านเนี่ยนะครับเบอร์
ครับ
เบิ่งเอา ควายพื้นบ้านเนี่ย
ครับผม
อ่าท้องแล้วล่ะเนี่ย
ท้องแล้วเหรอครับ
ท้องแล้ว
อืม
ครับ ทายาท สายพันธุ์ของเจ้าพายุคือกันเนี่ย นี่ประมาณเดือนเนี่ยครับเนี่ย
ท้องเจ้าพายุป่ะครับพ่อ
สายพันธุ์
อ๋อสายพันธุ์ตัวแม่
เจ้าพายุเออ ของ
อืม
ทายาทเจ้าพายุ
ครับผม
เพิ่นได้ตัวผู้ก็เลยเอาของเพิ่นมาทับ
อืม
เป็นควายพื้นบ้านแบบนี้
ครับ
นี่เนาะ
แม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับพ่อ
สูงประมาณร้อยสามสิบสาม
อืมครับ นี่แหละครับพี่น้อง
ถ้าต้องการก็ติดต่อได้สนใจ
ครับสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับพี่น้อง
ตัวนี้บ่บ่เปิดแผงตัวนี้ให้เปิด สามสิบ
เอาถูก
สามหมื่น
ถูกใจนะครับพี่น้องสามสิบครับสามสิบตัวนี้ ครับ ครับพ่อพาไปเบิ่งตัวต่อไปตัวแม่มันเลยแม่ควางนะครับคอกพ่อบุญหลายสมบูรณ์นะครับ
เบง เบง
วันนี้สิออกลูก
ลูกหัวโนหลายเบง
เพชรลำโขงครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
มันมันใหญ่โพด
สิออกแล้วสิออกแล้ว
แม่นใหญ่โพดออกบ่ได้
ใหญ่ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
พ่อต้องซอย ได้บ่ล่ะลูก ปกติถ้าออกแบบนี้คือมันสิปรูดออกเลยน่ะ อันนี้ใหญ่เกินน่ะ
เบิ่งครับพี่น้อง มันใหญ่หลาย
มันก็ออกบ่ได้ล่ะพ่อ มันหิวน้ำเหมือนกัน ดึงขาซอยรถพ่อ
มันสิกินน้ำแล้วเนาะ
มันหิวน้ำ
มันล่อมัน
มาดีๆงามๆเอา
จับสองขานะเพิ่นจับสองขาแล้วดึงซอยมันเลย
ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่นน่ะตัว เอาสองขาหนากูดึงดึงเลย
มันหัวมันกูแล้วเราไปนั่นจับขาดึงซอยรถ
เด้อพี่น้อง อุ้ยสามเดือนวะ เอ้ยตัวแม่วะ ยูทูบเบอร์หลายคนแต่ว่า เนี่ยควายสามเดือน ร้อยหก ร้อยหกสิบไปแล้ว
ไป